รีวิวการกินนิดนั่นทุกคน นี่ นี่วักวักไม้ไผ่ อืม นี่หม้อเติบเติบ
ทำได้
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ก่อไฟติดแล้วนะครับ
ถ้ามึงหัวเราะ
บรรยากาศนะครับ ในป่าลึกนะครับนี่มา เอ่อพักชั่วคราวในแคมแคมปิ้งนะครับในป่าลึกตอนนี้ก่อไฟกันแล้วเดี๋ยวเราจะต้มมาม่ากินกันนะครับ บรรยากาศฝนตกพรำๆนะครับนี่ น้ำก็เยอะนะครับ นี่ฤดูน้ำนะครับเอ่อฤดูน้ำท่วมนะครับ สวัสดีครับผม อี พี นี้นะครับ มา ทำอาหารนะครับริมคลองนะครับฝนตกๆแบบนี้นะครับได้บรรยากาศเลยนะครับคน ว่างกอควายติดเอ้ยทุกคนนะปลำกันบอบนะครับ คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมโดยนะครับผมข้อคนละหนึ่งไลค์นะครับข้อคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะครับ อืม อี พี นี้ก็นี่กำลังต้มน้ำอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผม ว่าน้ำเดือดแล้วมาว่างโกกไว้ได้มันไม่ไม้ฟืนนะมันเอือดนะมันไม่ค่อยติดนะครับ โอเค นี่เรามีหมูสับด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ในมาม่านะครับนี่พาหมูมาด้วยไม่ใช่หมูสับหมูมาเฉียดเอง มือเฉียดโอไม้แล้ว เฉียดเลี่ยมตามันเหลาเลย เชียงนัดเชียง ด้านเชียงชั่วคราวเคยก็เอามานะติดแล้วนะครับติดแล้วนี่ต้องเอาท่านมาช่วยนะครับ ไม้ฟืนมันติดดับติดดับนะทุกคน นี่ เมนูต้มมาม่านะครับเมนูต้มมาม่า น้ำเดือดแล้วไหมนะ อ่านี่นี่ควันขึ้นเลยควันขึ้นเลย แค่แล้วแค่แล้วแค่ได้กินแล้วแค่ได้กินแล้ว ปลำกันบอบ เออ นี่ใส่ไข่ลงไปก้อนนะครับ นี่น้ำก็ ร้อนยังไม่ได้ตีเต่าเลยนะ เอามา ต่อยไข่ลงไป สามโลกสามโลก จะออกกับเรา นี่เราก็ปิดขวาครับกด กดยังไม่ตึงเท่าไหร่ทีนะ เดี๋ยวนะ ใส่หมูไปกันเลยนะเพราะมันได้นุ่มผมๆ ตักมาเลย เอาบ้า
เดี๋ยวพี่ต้องใส่ถาดก่อน เดี๋ยวพอก็ตักใส่
นี่ครับใส่หมูไปด้วยนะครับ นี่ น้ำไม่ร้อนดีเท่าไรที่นะ เดี๋ยวเราใส่ไปก่อน ร่างหมูกับไข่หมูมันจะทุกจ๋าว่านะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ มาม่าลงไป ใช้ท่านนะก่อนนะครับไม้ฟืนมัน เอือดเอือดติดดับติดดับตรงนี้เดียวพอท่านนี้เวลามันร้อนก้าวตีแล้วร้อนรุดๆเลยนะ นี่โอเคครับ อย่าเบาท่านมันเดือด หนัง หนังก่อน กดปิดเลยมั้ย นี่ ทีนี้ก็ใส่มาม่าลงไปนะครับ เดือดแล้วนะครับไข่ก็ชุบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื้อหมูก็ชุกแล้วนะ เสี่ยวความขาดนะครับทุกคน เต็มหม้อเลย นี่ เดี๋ยวมาม่ามันก็จะ พอพองแล้วมันดูดน้ำไปแล้วทีนะ ใส่ท่านใส่ท่าน กุมเกี่ยวความ นะจับตรงนี้นะโรนแรกด้วย นี่ครับทุกคน ทีนี้ก็ใส่เครื่องลงไปนะ โอ้ไล่รถเลยนะคนละรถกันละรถมันเปลี่ยนมาม่า สีนะคนๆนี้นะ นี่ อ่า
ขอจำฮอกกัน
นี่เห็นไหมล่ะ นี่ครับทุกคน เนื้อหมูแล้วก็มีไข่นะไข่สามลูก นี่ ว้าว นี่ไข่ไข่ โอเค รีวิวการกินนิดนั่นทุกคน นี่ นี่วักวักไม้ไผ่ อืม นี่หม้อเติบเติบ ใส่ไข่ ใส่เนื้อหมูนะครับ นี่ น่ากินไหมครับ โอเคครับผม นี่แบ่งไปแล้วนะครับ ทีนี้ย่างโปดนะครับ มกโปดมกโปด มกโปดมา กันนะไป จีโพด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 หรือว่ามกโพด นี่ทานร้อนๆเลย แกะสดๆอย่างนี้เลยทุกคนนี่แกะสดๆแบบนี้เลยนะ ถ้าบ้านเราประเทศบ้านเราก็เรียกจีโพดจีโพดนะครับ ย่างโพด มกโพด อย่าได้ นะครับไล่ แล้วแต่นะ จีโพด เราเทียบ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เดี๋ยวต้องเสียบตูด นี่ ท่านร้อนๆร่ำๆเลย นี่ตอนเด็กๆนะ ชอบกินหมาเลยนะ จีโพดนี่ นี่ เหลืองแล้วสุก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 แล้ว นี่ อันนี้เรื่องเลยนะทุกคน นี่นี่นี่กรองไม่โฟกัสเลยนี่ เรื่องแล้วนะ อย่างนังเซ่ควักตัวนี้ ดี นี่ จีโพดจีโพดจีโพดนะครับ อีกสักควักอีกสักควัก กรองมันไม่ค่อยโฟกัสนะ นี่ แล้วก็เสียบตูด นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปหาหน่อไม้กันนะครับ นี่หน่อไม้ไว้ไล่หน่อ ตัดไปเลยเดี๋ยวซ้ำหน่อนะทุกคนนี่ ก็เรียกไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ ไม้ไผ่นี่เออ หน่อ ถูกกินร้อยอะเนาะ นี่ นี่หนึ่งหน่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตัดกันก่อนนะ นี่หน่อไม่เยอะแต่ไม่ตีนะ เอาไปได้นะ นี่จะไปทำแกงเปลือก นี่นี่นี่ นี่แคนได้แคนได้นอนนี่ นอนนี่นอนนี่แคนได้แคนได้ ป้าเลยนอนนี่นะครับ โอ้สามช่วยเลย อืม นี่ ผ่านนอนนี่ เปาะไปเลยนะ ทำคลิปริมคลองนะ ก่อนลบปาน ได้หน่อไม้ลบไปกันนะครับ อันนี้หน่อยังเล็กนะ ผมว่าไปทำแกงเปลือแล้วนะ แกงเปลือแกงเปลือ นี่หน่อนี่แค่ได้หน่อนี่แค่ได้ วันนี้ผ่านเลยผ่านเลย ฝนฝนไม่ได้ตักเพียบไรเมื่อนะทุกคนนะ เล่นเล่นข้างคลอง นี่ โอเคอยู่นะนี้ ตัดไปเลยเดี๋ยวซ้ำนอนะ ผ่านเลยแหละไฟนี้กินอร่อยมาก ตกนู่ ส่งนอนะผมกี่การลงไปเอาเลย ได้เลย ดู ดูกันนอเยอะอยู่นะ แต่ได้เลยพอก็ นี่ก็ได้ไล่นอแล้วนะครับ นี่ยางโพดไปเดี๋ยวไปได้เลยไม้ ไม้ไปครึ่งแล้วนี่ ไม้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ผมไปห้าหน่อมาอยู่ นี่ไม้แต่ก็เราเลียดออกได้ นี่หน่อไม้ได้มาไล่หน่อเลยครับ นี่หน่อเต้าเต้า นี่หน่อใหญ่ๆเลยนะครับเห็นกันไหมเห็นกันไหม นี่ วันที่ไปทำแกมเปลือนะครับ อี พี นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย อี พี นี้ก็ วันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ชวนโลนะครับมาทำคลิปริมคลองมาบีเศร้านะครับ อย่าลืมนะครับข้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ได้นะครับ ข้อคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย มาทำคลิปเอ่อต้มมาม่า กลางคลองนะกลางคลองอะไรก็ มาม่าใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูนะครับวันนี้แต่ก็ กี่โพสนะครับกี่โพสหรือว่ามกโพส แต่กระเทมยังได้เอานอห้านอไม้ได้เอากลับบ้านกันนะครับคุณลงเลยแล้วนะตอนนี้ อย่าลืมครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ